สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แพนมาใส่ปุ๋ยสวนหวายนะคะ ที่เพิ่งปลูกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ด้านหลังทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ที่พี่แพนลงปลูกหวาย ทั้งหมด หกร้อย หลุมค่ะ สบายๆค่ะ จิ๊บจิ๊บ เรามีท่านประธานนะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ <laughs> เจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ เจ็ดสิบห้า แล้วค่ะ ทำงานไม่หยุดเลย ไปค่ะ มาลุยกัน โอเคค่ะ วันนี้พี่แพนก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ให้กับต้นหวายนะคะ โดยใช้ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็บวกกับปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ เพื่อเร่งใบแล้วก็เร่งราก ใช่ไหมคะคุณพ่อ โอเค ทำไปด้วยเรียนไปด้วย เกษตรกรมือใหม่ นี่จ้า ใส่ไป ใส่ไป